กูว่าแล้วต้องมีวอร์ด แก้วอร์ดเลยนะจังหวะนี้
You have slain an enemy.
เดี๋ยวนี้พุทธใจเย็นจัด ไอ้แซงมาช่วยสอง
Ally slain.
ปับปับ
You have slain an enemy.
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาจะมาไอ้ควายโอ้กูปิง
Killing spree.
หิว
Your team has slain the dragon.
ที่ตัว อะไรอ่ะ
เฮ้ ย
You swing on the boss?
โอ้แฟด โอ้กูหิว
You are dominating.
หิวจัด
Perfect.
แต่ว่านี่คือกู ขนาดนี้เหรอวะ
Kill.
ซิเวอร์คิว
You are
ตายเลย
เรียบร้อยสาม
legendary.
ตายเลยปล่อย
ทาง
The lanes are swapped.
ไอ้ท็อปปากไม่น่ากลัวชิบ
Welcome to Wild Rift.
หาย
On my way.
Boss is here. Hold your applause. Seriously, be quiet.
ยี่ปิง200บ้าปะเนี่ย
Minions have spawned.
Face. It's just screaming, punch me.
ปักไหนวะ
On my way.
โอเคกูแก้บอร์ดเลยครับผม ไม่ อนุญาตให้ดูนะจ๊ะ
Let's throw down. Busted head. All words are fighting words.
โอ้ปิง 200 ใครจะไปเล่นได้วะไอ้เหี้ย
You say about my mama?
Looks like I missed a spot.
<sighs> Some beatings you just gotta do yourself.
เอ้ยมึงตีถูกตัวดิมาดิ ตีกูได้ตีกูได้ตีกูเลย
Waiting yields the most reward. A sharp blade quickens the work.
Busted head!
โอ้ไปฟรีคิกไปรวมกันอ้ ำข้ามมันซิเวอร์
They call me a thug. I
Looks like I missed a
นี่
call me an entrepreneur.
ไม่ตายว่ะ
นี่กู
Danger.
โดดทับตัวเลย
Be right back. Gotta check on some,
มาแม่ไอ้เหี้ยมาฮิว
legitimate business.
ครับตรงนี้ได้ XP
เอ้ยไม่เก็บเห็ดเราละอะไรเราวะ โอ้ปิง 270 ไอ้เหี้ยกูจะรั่วฮัลโหล
Mama always said I had her temper.
ดีแม็ก
ดีแล้วกูเลย support ตาเนี่ยไอ้เหี้ย
Yourself.
Waiting yields the most reward.
นี่มาดิเหี้ย
On my way.
ฮีนฮีนฮีน
They call me a thug.
First blood.
I call me an entrepreneur.
เหี้ยโอ้โหมาเด้มาเด้เอาเปล่าเอาเปล่า
All words are fight.
มามากำลังห้าวเด็กมากำลังเห่อหมอยเออหิว บอหิวบอ
Be right back. Gotta check on some,
กลับกันแล้วรักเอ้ย
legitimate business.
มาแล้วว่ารักกูว่ะ
A sharp blade quickens the work.
ปิงขนาดนี้เล่นได้กูเก่งจังวะเนี่ยเก่งกันไปหรือเปล่า
You say about my mama?
Waiting yields the most reward.
Enemy slain.
เออเฮียไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอสัตว์ไม่ใช่ละมาแย่งคิดเอดีกูทำส้นตีนเลยเนี่ย
Danger. Retreat.
ไปแล้วกู
นี่ไง ปักวอร์ดด้วยว่ะ
You swing on the boss?
Where are you going?
ปักวอร์ดเหรอปักวอร์ดเหรอ
Looks like I missed a spot.
ปักวอร์ดกูว่า แก้ไอ้เฮียกันนั้นแน่ ห้ามบอร์ดตรงนี้ห้ามบอร์ด มาดิ เอาปะล่ะ
Waiting yields the most reward.
เอาปะล่ะ
A sharp blade quickens the work.
มาดิ เฮีย อุ้ยโทษที
Danger.
อุ้ยยังไม่โดนไปแล้วกูเพื่อนมันมาแล้ว
ไอโร่ให้เพื่อน ไปหัว
Danger.
โอเคไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
Free whoopings!
เออเอามูมา สวยมูสวย กูอันติเลยไป เสกไปโค้ให้มูสตันเอากูแทงให้มา
Violence is my business,
โอ้โหเฮียแต่เพื่อนไม่เอา
and business is booming.
เฮ้ยเพื่อนไป
Let's throw down!
A sharp blade quickens the work.
มีหมู ผมไม่ได้สักตัว
Looks like I missed a spot.
เออ มามามากูมากูมา ไปยังไปแล้วว่ะ อันนี้พุทธอยู่ไหนวะ
All words are fighting.
The Enchanted Ensemble and Ocean Dragon have spawned.
โอ้กูปิงเฮียปิงสัตว์เลยอะ
You say about my mama?
ติดไปแล้วนะครับ
กูปิง200ทั้งเกม กูจะบ้าเฮียกูเล่นเอดีแต่นี่มึงก็จะหวังกูเลยดีกว่า ดีแล้วได้ซัพพอร์ต
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
All words are fighting.
เอาอย่างนี้ทุบหาแม่งควย มีซิลเวอร์กู
The Enchanted Ensemble has been summoned in the Dragon Lane.
I'm coming to get you.
อ่ะมิดกูมาด้วย
No more holding back!
Violence is my business,
First turret
and business.
เฟิร์สเรท
destroyed.
อ๋อกูว่าแล้วต้องมีวอร์ด แก้วอร์ดไปเลยนะจังหวะนี้
You have slain an enemy.
ไปแล้วเพื่อน
Enemy slain.
วอร์ดจะวอร์ดอีก
You swing on the boss?
วอร์ดอีกเหรอ
Miss.
วอร์ดอีกเหรอยังไม่แตก
ไปครับ อุ้ย ดีเดี๋ยวเก็บเลือดทันไม่งั้นตาย
Swing on the boss?
อย่ามายุ่งไอ้สารอย่ามายุ่ง
Not miss.
อย่ามายุ่งนี่วอร์ดของข้า ไอ้เหี้ยแม่งวอร์ดยังวะ
This
A sharp
ไอ้เหี้ยเข้าป่าดิ
meets face.
blade quickens the work.
เข้าป่าปะ
Waiting
ไม่เอาว่ะ
All words are fighting.
yields the most reward. A sharp blade quickens the work.
เอาวะเอาโม่เฮ้ยเหี้ยโม่โดนโม่โดน
Sharp blade quickens the work.
โม่โดน หรือว่า
They call me a thug.
มันไปเอาเขาวะ
Yields the most reward.
I call me an entrepreneur.
กูต้องแฟดแหละ
เออ
Let's throw down.
Ally slain.
ซิลเวอร์โอ้โหซิลเวอร์ลงไปนอนชิบหายแล้ว เอามู
Be right.
Enemy double kill.
ชิบหายแล้วอย่าฆ่ากู
Ally slain.
ไอ้เหี้ยมันล็อกหัวกูเลย
Enemy slain.
กูแฟะเรียบร้อย
Ally slain.
ระเบิดไอ้สัส
Mama always said I had her temper.
เราบอก ทำยังไงแล้วสตาร์ทนี่เลยชิบหายโอ้โหเดี๋ยวนี้พุทธใจเย็นจัด ซึ่งมาช่วยสองปักปัก
Ally slain. You have slain an enemy.
เอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ได้แลกกันไปได้แลกกันไป
They call me a thug.
มี โล่ไว้พวกมันละ
I call me an entrepreneur.
ไม่มีโล่มีฮิวไอ้เหี้ย ตัดฮิวเลยครับ
On my way.
ออกมายังอ่ะ ตัวซิลเวอร์ออกมาแล้วมันจะกูด้วยกำลังไป
And business is booming.
ไอ้เดฮิริง มาดิไอ้สัตว์ วางเป็นซิลเวอร์อย่างเดียว
Your team has slain the dragon.
สมมติเตะออกไป
Let's go down.
ลูกบอลฟรีคิก กูใส่อา มู
You swing on the boss?
ใส่กอยซิลเวอร์
Enemy slain.
นะ ใส่กออามูอีก
Enemy slain.
เลยไม่โดนหรอกเตะสตันเฮียไม่โดนโอ้เฮียโดนเฮียเข้าไปเนี่ย
<laughs> ไม่ได้โฟกัสตัวเองไอ้เหี้ย
Catch these hands!
เราทำเฮียอะไรปิงขนาดนี้ตายหาไปซะ ตายยังเล่นง่ายกว่าเลยถ้าจะปิงขนาดนี้
Always said I had her temper.
ไอ้เฮียไม่มีนี่เลยวะ
On my way.
เดินวนทำไมจักนาน ปักหวานแป๊บ ปักหวานบูให้อ่ะ
บอลหน้าบูบอลหน้าบู
อืม
นั่นแหละ
On my way.
เฮ้ยมีคนเดินมา นี่ไงนี่ไง
มันรอด รอมัน
Violence is my business, and business is
ไม่รอดเอาอะไรมารอด
Retreat from the enemy champion.
You should get some ice on that.
เดี๋ยวจัดการเอง
กูไปไล่มันดิ
Bottom turret is under attack.
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
Turret lost.
A sharp blade quickens the work.
Let's go down.
Top turret is under attack. Turret lost.
A sharp blade quickens the
เรียบร้อยได้บาลอน
Your team has
work.
แล้วมันก็ต้องลงไปนอนด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
slain Baron Nashor.
All words are fight words.
มันมีฮุก
อะไรวะไม่ตาย
Breaker!
แต่ว่ามันบน มีตัวดันนะเว้ย
On my way.
กำลังไปไง
เคลียร์บอลก่อน
Enemy turret destroyed.
Mama always said I had her temper.
หมดเอดีเลยจะไม่เอาต่ออยู่แล้วกัน อะไรอะอะไรแวบ
อยู่บนสองตัวนะ
You swing on the boss?
ๆเรียบร้อย มาดิ
Better not miss.
มาดิสัตว์ ฮิว
Ally slain. On my way.
กูระเบิดเลยสัตว์เอ้ย เหี้ยมันแห่ไปแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยมันโดดหาสวกะ แต่เอามูกูปั่นเรียบร้อยซิลเวอร์มาแล้ว
Enemy slain.
Just gotta do
กลับมาช่วย นี่ช่วยเฮียได้เนี่ย
หมัดพลังไซตามะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวกูจะได้ของแล้ว เดี๋ยวเล่นในบอก เดี๋ยวได้ของแล้วจุ้ย ผม เคลียร์วอร์ดฟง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 ไม่มีวอร์ดในบ้าน
They call me a thug. I call me an entrepreneur.
ว่ากลางแม่น้ำแถวๆบ้านเราก็ต้องมีแล้วว่า
On my way.
Fist,
On my way.
meet face. <sighs> Some beatings you just gotta do yourself.
Danger.
ไม่ทันกูหรอกโง่
On my way.
ไปไปเดี๋ยวกูวอร์ด
On my way.
They call me a thug.
กูเชื่อมซิลเวอร์ไว้ก่อนเลย
I call me an entrepreneur.
ทัวร์นาเมนต์ของเรา โอเค เอาฟุกฟุกถอยก่อนฟุก
Enemy slain.
ไปไปไป
On my way.
เอาจะมาไอ้ควาย โอ้กูปิง
Killing spree.
อื้อหิว
Your team has slain the dragon.
นี่ตัว อะไรอ่ะ
เฮ้ ย
You swing on the boss?
นะเฮีย
Rampage.
Ooh, her temper.
โอ้มันเจ็บนะเว้ย มาดิ
On my way.
A sharp blade quickens the work.
Did you say about my mama?
ครึ่งหลอดเลยไอ้สัตว์
Enemy turret destroyed. On my way.
A sharp blade quickens the work.
เดินตามตูด และฮิวแบบคม
ไม่
Fist, meet face.
ไม่กูดึงสเปซไปใส่สี่ห้าตัวแล้วตอนเนี้ย อ่ะดึงไปเพื่อน เลือดครึ่งหลอดทุก ตัวกูบอก
Your team has slain Baron Nashor.
เดินหมัดไซตามะกูเข้าไป
Silence is my business, and business is booming.
ๆมีบอร์ดไหมไม่มี เลย
Facebreaker!
Waiting yields the most reward. Looks like I missed a spot. Waiting yields the most reward.
Bring the ruck. You swing on the boss?
You are unstoppable.
หมัดไซตามะกู
On my way.
เดี๋ยว มาลูกรัก
You should get some ice on that.
ใส่เกราะไว้ก่อนไม่รู้อะไรใส่เกราะไว้ก่อน เคลียร์นกก่อน โอ้ที่แมงวี
Catch these hands.
เรียบร้อย
They call me a thug.
เคลียร์วีเสร็จสิ้น ใครไปโดน
I call me an
Sharp
ยำอยู่วะนะ
entrepreneur.
blade quickens the work.
กูเอง หมัดไซตามะกู เลือดครึ่งหลอด
มันกลับมากันกระบาลระเบิดแค่นั้นเอง
All world.
มาดีเฮีย ฮิว ใส่โล่ กูรู้สึกว่ากูใกล้
Ally slain.
กูใกล้ชิดเกินไปหรือเปล่าไอ้สัตว์เรียบร้อยตัวฮิวระเบิดไปเลย
All words fight.
โอ้แฟต โอ้กูหิว
You are dominating.
หิวจัดไอ้สัตว์แต่ว่านี่กู
Perfect.
ขนาดนี้เหรอวะ
Kill.
ซิเวอร์คิว
You are
ตายเลย
เรียบร้อยสาม
legendary.
ตายเลยปล่อย
ทาง
Enemy turret destroyed.
หมัดไซตามะ
ลดโลไป
Shut down.
ไม่เห็นหน้ากูแล้วหนีว่ะไม่เห็นหน้ากูแล้วหนีว่ะ
Mama always said I had her temper.
โอ้
Shape up my mama.
ไม่ต้องการสามทางไอ้เหี้ย ตาม
Perfect.
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
Your team has slain the Elder Dragon.
ระเบิดโอ้โหฮิว
Enemy slain.
โอ้โหฮิว
Enemy double kill. Enemy rampage.
ไอ้สัตว์
Double kill.
ซีซี กูล้างซีซี
Enemy slain.
ทีเดียว แล้วกูก็โดนเหี้ยอะไรไปโบมแล้วกูก็หายไปเลย
Enemy slain. Shut down. Shut down.
อีแม่งตัดโล่ไอ้สัตว์โล่ไม่ขึ้นเลยเวนไอ้เหี้ย
You swing on the bars?
แค่กูทีเดียวหายเลยไอ้สัตว์
มีตัดโล่ด้วยอ่ะตอนนี้
You have slain an enemy.
ต่อยต่อย ต่อยต่อยโอ้โหไอ้เหี้ย
ต่อยต่อย หมัดไซตามะไอ้เหี้ย
ขออนุญาตรีเกมก่อนนะครับ
Victory!
หมัดไซตามะโคตรแรง
เฮ้ยเหี้ยเวล86แล้วว้าวเย้
เอาแม็กยังไม่เวลร้อยอีกเหรอ
เองกูไม่มี อย่าง
กูดูว่ามึงเวลร้อยแล้ว
ไม่ค่อยเล่นนะ อย่าง เล่นกูไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ skill ตอนไปกันตอนไปตอนมา
แรงเอส
ซับมันก็เลี้ยงนะไอ้เหี้ย แต่ว่ากูได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ไง
เค
ว่ามาดี
กูได้ MVP
เราขออนุญาต รีเน็ตสักครู่
โอ้โห damage 55,000รับ
มันกากเกินไปเกินจะรับไหว
damage ไป33,000
ไอ้เหี้ยเรื่องอ่อยเลยสัส
And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away. But I'm a heavyweight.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 